สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูการซ่อมฉนวน PU นะครับ PU โฟม ที่ฉนวนมันขาดนะครับ ว่าจะซ่อมยังไงนะครับ ก็คือเราจะทำการลอกฉนวนตัวเดิมนะครับ พวกเศษมันนะครับ มาตัด แล้วก็เอามาปะนะครับ มีกรรไกรนะครับ มีเศษฉนวนที่ลอกมานะครับ ตัดเป็นกลมๆนะครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมแปะแล้วมันจะไม่ค่อยเนียนเท่ากลมๆนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ อันนี้มาดูหลังจากปะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น ถ้าเป็นแผลเล็กๆ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือกลมๆเรียบๆสวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นแผลใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลบมุมข้างให้มันโค้งๆนะครับ ก็ขอจบการรีวิวการซ่อมหลังฉนวนหลังคาเพียงเท่านี้นะครับ